หนึ่งหนึ่ง โดยใช้ได้ทุกอาวุธนะครับเราจะตั้งค่าของทุกอย่างนะครับให้เป็นราคาศูนย์บาทโอ้เล่นปืนไกลว่ะ
อู้ปืนเร็วโอ้โห
อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
โอ้โห ว้า
เจอได้เจอได้เจอได้
อุ้ย
เจอได้เจอได้
โอ้
เจอเคียว
โอ้
เจอเคียวเจอเคียว
ใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนบ้างครับ ผมมีวิธีมาแก้ ให้พี่ๆทุกคนกดยกเลิกติดตาม แล้วกดติดตามใหม่ จากนั้นเลือกเป็นทั้งหมด แค่นี้คลิปก็จะแจ้งเตือนแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับ
ทุกวันนี้นะฮะ Free Fire เนี่ยแทบจะเป็นเกมที่แบบไม่ใช่เกมยิงกันแล้วนะครับมีโหมดคู่หูตัวกวนอืมคุณคุณไหมครับโหมดฆาตกรโหมดสร้างห้องธรรมดาโหมดลีดแมทนะครับแล้วก็ยังมีบัตรสร้างห้องสีแดงนะคนดูบอกเลยว่าบัตรสร้างห้องสีแดงเนี่ยจะเวอร์กว่าเพื่อนนะครับโดยนะฮะบัตรสร้างห้องสีแดงตอนนี้ที่เปิดขายเปิดให้ซื้อมาเล่นกันก็จะเป็นในโหมดของ สี่ วี สี่ นะครับนี่เลยครับบัตรสร้างห้องสีแดงเราสามารถปรับเปลี่ยนพวกไอเทมราคาของพวกนั้นได้หมดเลยนะครับวันนี้พี่ก็ได้คอนเทนต์มาเราจะตั้งค่าของทุกอย่างนะครับให้เป็นราคาศูนย์บาทแล้วก็จะติ๊กทิกติ๊กที่ปืนนะครับผมปืนอะไรที่มันแบบแปลกๆน้องๆไม่เคยเจอในหมวด สี่ วี สี่ บ้างเราก็จะไปเล่นกันนะครับผมพวกแบบมีเคียวด้วยนะมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อะไรพวกนี้นะครับผมแต่กติกาเราก็คือ หนึ่งหนึ่ง โดยใช้ได้ทุกอาวุธนะครับให้ยิงที่หัวนะครับเล่นแบบสไตล์ไฮไลท์เลยนะคนดูแล้วก็แบบทุกอย่างจะราคาศูนย์บาทนะครับแล้วแต่ใครอยากซื้ออะไรเลยนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับน้องจีจี้นะฮะถ้าใครเป็น เอฟ ซี แล้วดู stream พี่นี่จะรู้จักอยู่แล้วนะครับดันสี่สี่กันทุกวันนะฮะ stream ที่ Facebook นะฮะก็ฝากคนดูกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับคลิปนี้ขอ สองพัน ไลค์ก็พอนะ คนดูแม่งกดไม่ถึงครับไอ้แปมท้อเลยว่ะ
ครับ
มา
ก็มาสิครับ อีกละ
เอ้า เฮ้ย
ฮะ
อุ้ย
เออกระสุน
ลืมตั้งบ่จำกัด
โอ้ตาย
<laughs> เอาละครับสร้างผิดนะครับจังหวะเนี้ย มาดิ มาดิ
โอ้โอ้
มาดิ เอา หมวกสี่ตายแล้วเหรอ
เอส เอสเดี๋ยวเดี๋ยว เอส พี ดี อะไรวะแม่งแรงจังวะ
อ๋อแน่นอนนะครับผม เอฟ วี ดี มันยิงทีนัดหนึ่งนี่แบบโคตรแรงเลยนะครับคุณมาเจอผมเลยคุณมาเจอผมเลยครับเกมเนี้ยอย่าร้องครับอย่าร้อง
ได้ได้ได้
ไอวอสามลูกนะไอวอซื้อได้สามลูกนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ตึงเลยว่ะเกมเนี้ยแบบ เกมนี้แบบ
โอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรครับพี่อะไรครับพี่ยู ว้า
โอ้ว้า
หัวแตกว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ปืนไฟยิงหัวได้เหรอ
เออก็เมื่อกี้ขึ้นหัวไงครับพี่มันแบบมันมันแล้วแต่คนดึงหัวครับน้องครับถ้าใครแบบดึงหัวเก่งๆก็จะดึงได้นะครับเมื่อกี้แบบเหมือนแป๋มวัดดวงเลยอะเมื่อกี้เออรอบนี้เรามาเจอกันถนนเลยมา อ่า ภาษาเจอน้องจีจี้จะเอาอะไรมาสู้ มาดิ โอ้เล่นปืนไกลว่ะ
อู้ปืนเร็วโอ้โห
อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
โอ้โห โอ้โห ดูเล่นปืนดูเล่นปืน
เอ้ยมันไม่ได้โกงเลยนะครับแค่ วี เอส เอส เองอะพี่ มาดิมาดิ มาดิมาดิ ว้า
ว้า
มาดิมาดิ
ว้า
เอา เอาตายแล้วเหรอ
มาเดี๋ยวน้องเจอเจอปืนอันนี้พี่น้อง
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ฮะได้นะเล่นแล้วครับพี่อะ มันซื้อไม่ทันอีกประเด็นตายครับ
มาดิพี่มาดิพี่มาดิพี่ ทำไรอ่ะ
ว้า
<laughs> เออโกเกียนเกิน
ฮ่าฮ่า
มาดิ
มาดิ อู้แม่
โอ้โอ้มาดิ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 อ๋อดึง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 อ่ะหนึ่งสองล่วงแก็บ ไม่อยากร้องขอชีวิตเองอะนะเออ อย่าร้องไห้ครับอย่าร้องไห้ครับ
เอา เอา เอา
โอเคครับน้องๆตอนเนี้ยพี่ก็ได้ไปตัดทรงผมมาใหม่นะครับก็ลองให้คนดูดูละกันนะครับว่าแบบมันเออหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ไปตัดตามพี่ได้นะเห็นถามมาหลายกับคนแล้วครับว่าแบบพี่แบบตัดทรงอะไรอ่ะพี่แบบตัดทรงเจ้าพ่อวัดดวงนะครับน้องๆก็เลยเอาไปให้ช่างตัดผมดูได้นะครับบอกว่าทรงเนี้ยทรงเนี้ยฮะทรงเจ้าพ่อวัดดวงเลยครับเดี๋ยวเราจะมาหนึ่งหนึ่งบัตรแดงอีกหนึ่งเกมกันนะครับโดยรอบเนี้ยจะไม่เล่นแบบอัดตัวนะครับห้ามอัดตัวเราจะเล่นแบบว่าเจ้าพ่อไฮไลท์เลยครับแบบสายไฮไลท์ไฮไลท์สู้กันเลย
เดี๋ยว
ทุกคนก็ดูปืนไว้นะครับแบบโอ้โหเอ้า ตั้งแบบราคาศูนย์บาทเกือบหมดนะครับลืมลืมบางปืนมันตั้งไม่ทัน เฮ้ยโอ้วิ่งมาอย่างนี้ก็ได้เหรอกินตีนไปดิกินตีนไปดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆน้อง
มาดิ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 
น้องน้องน้องก็เกินไป
มาดิมาดิเจอได้ฮะเจอได้น้องจีจี้ เจอได้เจอได้เจอได้
อุ้ย
เจอได้เจอได้
อุ้ย
เจอเคียว
ว้า
เจอเคียวเจอเคียวเจอเคียวไอ้แป่งไปเจอเคียวไอ้แป่งไปสิ
ว้า ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ไม่นับตอนนี้ไม่นับไม่โดนตัวโดนตัวนะตัวนะโดนตัว
เว้ย เว้ยเว้ยได้ได้ครับได้ครับผมนับนับแต่หัวนะครับนับแต่หัว
ได้ใช่นับแต่หัวอ๋อซองควงไม่ได้นั้นเหรอ
ตอนนี้ก็ศูนย์หัวทั้งสองคนนะครับคนดูมาเอาใหม่ครับเอาใหม่
นับเกมหัวนะครับนับเกมหัวนะครับผมแพ้เลยนะแพ้เลยนะ
แพ้แพ้อ๋อแพ้แพ้แพ้แบบว่า แพ้แบบหน้าขาวท้ายคลิปนะครับ
โอ้โห หน้าขาวอีกแล้ว
อุ้ยมาดิ ต้องมาโชว์บารมีคนดูดูดูหน่อยละคนดูไม่ได้เห็นแป๋มวัดดวงหนึ่งหนึ่งนานแล้วครับผมใน
มาดิ
YouTube อ่ะ อุ้ยพัญญาพัญญาพัญญา ว้า
เข้ามาเลยนะ โป้ง อู้มาลอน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 อู้หู
มาดิ
ว้า
เอา ตายอีกแล้วเหรอ เจอเคียวยมทูตไปซะ
ไม่เป็นไรน้องสู้ทองมาเดิม
ทำไมน้องจีจี้กระจอกจังอ่ะเจอเคียวยมทูตจัดการไปอีกแล้วไหม
พี่อ่อนให้หรือเปล่าน้อง
น้องจีจี้ก็กระจอกเกินโคตรแบบกระจอกอ่ะ
มาใหม่ มาใหม่มาใหม่มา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 
โหมดนี้มันมีหลายปืนมากๆนะครับทุกคนสำหรับบัตรสร้างห้องสีแดงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอ้แปมจะโชว์แบบ
มา
หลายๆปืนเลยนะครับผมเกมละปืนเกมละปืนไปเลยมาดิ
มาดิ มาดิ
มาดิ ต้องเจอเชิงนักแข่งหน่อยแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย เน็ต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 
อุ้ย ว้าววาร์ปได้ด้วยมาดิ
เน็ตเน็ต
อะไรฮะ หลบหลังไอ้วอลเลยเหรอครับ
เน็ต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 
ไอ้ลองลองหรือเปล่าครับอ้างหรือเปล่าครับมันนงมันเน็ตอะไรครับอ้างหรือเปล่าครับ เอ้ยเน็ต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 โอ้เน็ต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 ครับเน็ตครับ
จริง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 ไม่ได้โม้นะ
First blood.
เน็ตค้างวะน้องเน็ตค้างวะ
เฮ้ยหัวแตกแล้วน้องจีจี้มันเน็ตค้างอะไรครับมันเน็ตค้างอะไรครับแพ้ก็หน้าขาวแค่นั้นแหละเออ
เน็ต
ตอนตอนเนี้ยไอ้ไอ้แป๋มวัดดวงก็สกอร์นำแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้โชว์เป็นเอ่อ เอ เค เอส ละกันปืนแปลกปืนแปลก มาโอ้น้องจีจี้ก็อ้างเกินนะครับผมอ้างไปเรื่อย
น้องพี่ลีเก่งก่อนพี่ลีเก่งก่อน
โอเคครับโอเคครับ
เหลี่ยมแน่ๆก็ว่าเนี่ยเหลี่ยมแน่
ๆเฮ้ยเหลี่ยมมาท่านคุณดูก็ดูไว้แล้วกันนะครับผมจะว่าไอ้แป๋มวัดดวงเหลี่ยมวะ
เหลี่ยมแน่ๆวะ
ระดับแป๋มวัดดวงไม่มีคำว่าเหลี่ยมครับโทษทีว่าฝีมือ พอดีแบบฝีมือมันเยอะครับ
อืมเนี่ย
ปั๊บปั๊บเนี่ยเจอสเต็ปยิงหัวสเต็ปใหม่เดี๋ยวเจอสเต็ปยิงหัวสเต็ปใหม่เอาไว้วอลแม่ กูดูไว้แล้วกันนะครับผมใครจะเหลี่ยมอะครับ
เว้ยอยู่ข้างหลังนี่ว่ะ เฮ้ย
เอา หัวแตกเอา จบเกม
อะไรน้องอะไรอย่างเงี้ยน้อง สี่วะ
อุ้ย
หรือห้าเหรอ
จีจี้กระจอกเกิน นี่แหละครับผมความเกรียนของบัตรสร้างห้องสีแดงนะครับถ้าคนดูชอบแล้วก็กดไลค์เยอะๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาเล่นโหมดคู่หัวตัวกวนให้ดูนะครับผม
คู่หัวอะไรคู่หูคู่หูคู่หัว
คู่หูตัวกวนนะฮะคือตอนนี้พี่อัดคลิปมันก็ดึกแล้วไงครับมันก็เลยจะพูดเบลอๆหน่อยนะครับเออเดี๋ยวถ้าคนดูกดไลค์เยอะๆเดี๋ยวจะมาเล่นโหมดนี้ให้ดูเดี๋ยวเราจะแบบปิดท้ายคลิปด้วยการน้องจีจี้หน้าขาวมาให้ดูนะครับผมไป